บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาคปิณฑิกัสสะ อาราเมอัตตโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกข โวติภทันเตติเต ภิกขุภควโตปัสสโสสุงภควาเตตะทะโวจะเมตตายะภิกขเว เตโจวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะ พหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัตถายะ เอเกทะสานิสังสาปฏิกังคา กตะเมอากาสะสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิปุญจตินะปาปะกัง สุปินังทัสสติ มนุสานังปะปิโยโหติ อะมนุสานังปิโยโหติเทวตารักขันติ นาสะอคิวา วิสัง วาตัทัง วากะ มติตุภะ พังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิป สีทติอสัมพุโหกาลังกะโรติอุตตริงอัปปะ ภิวัชชันตุพมโลปะโคหิ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวตานิ ภาวิตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุตติตายะปริจิตตายะ สุสมารัตถายะอิมัง อิเมเอกาทัสสะหิสังสาปาภิกังขาอัตถิอโนทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ อัตถิโอทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติอัตถิทิสาพนนาเมตตาโชวิมุตติ กติหากาเลหิอโนทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติกติหากาเลหิ โอทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติกติหากาเลหิทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติสัจหากาเลหิโอทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาพนนาเมตตาโชวิมุตติ กัตตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอวิชยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพบุคลาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยปัญญาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังปริหารันตุอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสพนานาเมตตาโชวิมุตติ สัพพาอิทธิโยอเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพบุนิสาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอนัริยาอเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพ วิปนิกาติกาอเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุอิเมหิทัสสะหากาเลหิโอทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ กหะกตะเมหิ ทัสสะหากาเลหิทิ ทิสาพนานาเมตตาโชวิมุตติสัพเพปุรัตถิมาทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัญชิมา ทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุปริ ปริมายะทิสายะสัทธาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะ ทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุปัจเจปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุ บุ รัตติมายะ ทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพบุรัตติมายะอนุทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะบุคลาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอัตถวะปริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตถวะปริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตถวะปริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตถวะป ภาวะปริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอัตตอัตตภาวะปริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตถะอัตถภาวะปริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพพาปุรัตติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะ อิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพพาปุรัตติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพบุริ ทิมายะทิสายะบุนิสาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริยสาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะบุนิสาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะบุนิสาเวลาวิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะบุนิสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะบุนิสา เวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะบุนิสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะ ปุริสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายะบุนิสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพ บุรัตถิมายะ อนุทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพ <coughs> ขินายะอนุทิสายะอนาริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยะเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะอนิยาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวะ เทวะอเวลาอภิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวลาอภิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายะทิเทวาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพปุรัตติมายทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพปัจฉิมายทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพอุตรายทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพทักขินายทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพปุรัตติมายานุทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพอุปริมายาทิสายมนุสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพปุรัตติมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพอุตรายทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพปุรัตติมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารตุ ตุติอิเมหิทัสสหากาลิหิทิสาพนานาเมตตาโชวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีคนังเจตวานังปีคะอปีคานะนังอุป คานังวัจเจตวะอนุปาคาเตนะสัตตาปังวัจเจต วะอสัตตาเปนะอริยทานัง วัจเจตวะอปริมายทานะเนนะ วิเหสัง วัจเจตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาวิ วิริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาสุขิโนสุขิตตา โหตุมาทุกขิปตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัพพาสัพเพสตตาตะเมตตากายติเมตตาตังธัมมัง เจตยติติเตโชสัพพะพยาปาปะ ทัสสปริทาเนนะ หิ มุตจติติวิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติจาติเมตตาเตโชวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิติตา บทที่สิบเก้า เทวตาวิชนาคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยเดชอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และมนต์คาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดจงอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ